เคบับนะครับ
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
เคบับไก่ ใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ พิธีเปิดนะครับท่านผู้ชมนะ ครับพิธีเปิดเป็นทางการนะครับนกกระทาหมุนนะครับนี่นะครับ
คุณหนึ่งผัดไทย
นกกระทาหมุนนะครับเล็กไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับส้มตำ แซ่บนัวนะครับนี่นะครับ ไก่นะครับน่ากินมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะไก่ตัวเบ้อเริ่มเลย ตัวใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมนะ นะครับร้านหมูหันนะครับสังกุยเป็ดย่างนะครับร้านนี้นะครับผม นี่ครับเป็ดนะครับตัวใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมนะ ปากเป็ดทอดนะครับผม ครับผมปากเป็ดทอดนะครับ ตัวนี้เป็นอะไรนะครับพี่
น้ำพริกปลาดุกฟูผัดขิงนะครับ ต้นตำรับของเราเลยนะครับอาหาร
น้ำ ครับผมนี่ครับ
ที่อร่อย
ร้านนี้การันตีด้วย
แขก Top Brand Award นะครับคุณต่อยนะครับ
ครับผม นี่นะครับพวกคุณต่อยนะครับผมเดี๋ยวชิมให้ดูครับผม
เมนูต่อไปครับ เมนูปลาสลิดผัดขี้เมาสำหรับคนชอบทานเผ็ดช้อนใช้แล้วทิ้งใส่ถุงได้เลยครับ
ครับผม
มีโปรตีนสูงมากนะครับ ไม่มีไขมันชนิด LDL นะครับเป็น
ครับผม
HDL เท่านั้นนะครับเอาไม่เป็นไรค่ะน้อง ทิ้งไว้วางไว้อย่างเดียวไม่เป็นไรลูก
อร่อยเลยพี่เยี่ยมเลยครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมก็อยู่ที่ งานแฟร์ระยองนะครับ1 ปีจะจัด1 ครั้งนะครับวันที่18ถึงวันที่20นะครับ นี่นะครับงาน กินช็อปเที่ยวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับว่างานเขามีอะไรกันบ้างนะครับแต่ว่าของขายเยอะมากนะครับงานนี้นะครับ ตามผมมาครับผม นี่ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้างานนะครับ ระยองแฟร์2020นะครับ จัดกันวันที่18ถึงวันที่20นะครับ1 ปีมีครั้งนะครับของดีของกินของใช้นะครับจังหวัดระยองนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ งานใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ของกินเยอะมากเลยนะท่านผู้ชม มาถึงนะครับก็ อย่าลืมนะครับนี่นะครับ สแกนมือนะครับนี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับผม ขอบคุณครับผม นี่นะครับในงานนะครับมี ของเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมนะร้านนี้ก็เป็นร้านซูชิไฮโซนะครับนี่นะครับ นี่โอ้โหครับงานใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ ลูกชิ้นปลานะครับระเบิด ร้านนี่นะครับร้านลูกชิ้นปลานะครับชุดละ20ชุดละ30 บาท งานใหญ่เลยครับท่านผู้ชมนะ1 ปีมี1 ครั้งนะครับ เดี๋ยวเดินชมไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชมนะ นี่นะครับร้านนี้ก็เป็นเก่าลักนะครับ เก่าลักพิเศษเกรด A เลยนะครับท่านผู้ชมนะ ขอให้ชิมนะครับขอบคุณครับผม ร้านนี้นะครับ ตีน้อยนะครับ นี่ร้านนี้นะครับเป็น ร้านอะไรครับเนี่ยโกโก้นมสดนะครับนี่นะครับ
แล้ว
ถังสวยงามเลยนะครับท่านผู้ชมนะ
งานจัดของรัฐบาล นะครับก็หลัง
เดี๋ยวเดินชมไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชมนะ
สองแล้ว
ร้านนี้ก็เป็น
มาเป็น
ลูกชิ้นปลาเยาวราชนะ คนลุมกันเลยทีเดียวนะครับ
โควิดมันจะไปทั้ง นะครับเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่ เข้ามาเที่ยวงานระยองแฟร์ก็พยายาม
งานนี้เขาก็จะจัดกันทุกปีนะครับท่านผู้ชมนะช่วงเดือนธันวานะครับประมาณ
เข้ามาก็พยายาม
ช่วงเวลานี้นะครับประมาณนี้นะครับเดือนนี้ก็จัดกันวันที่18ถึงวันที่20นะครับ
วัดอุณหภูมิ สแกนไทยชนะ
งานใหญ่เลยทีเดียวนะครับงานประจำปีของจังหวัดระยองนะครับ
ใส่แมสมาด้วย ท่านเลยยังใส่แมสมาตลอดเวลานะครับเป็นระยะห่าง
นี่นะครับ
ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ปฏิบัติตาม
นี่นะครับ
ที่ทางคณะจัดงานได้เตรียมการ
โอ้ซาลาเปานะครับนี่ ใหญ่เลยนะครับ
ไว้เพื่อความปลอดภัยกับทุกท่านนะครับอย่าให้มันย้อนเข้ามาที่ระยอง
ซาลาเปาขนมจีบนะครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดโควิดมาเยือนจังหวัดไหนแล้วเนี่ยท่านจะสังเกตได้เลยนะครับว่าไม่ต่ำกว่าเดือนหรือ2
โรงเตี๊ยมมุสลิม
เดือนนะครับ กว่าจะ รื้อฟื้นเศรษฐกิจขึ้นมาตั้งตัวได้อีกครั้งหนึ่งอย่าให้เข้ามาทีเดียวฉะนั้น
สาลี่นมสดนะครับนี่นะครับ
วันนี้
3 ชิ้น100 บาท
ต้องขอบคุณพี่น้อง
สาลี่ผลไม้นะ
ชาวระยองตลอดจน หลายๆท่านที่ไม่ใช่คนระยองแต่มาอาศัยทำมาหากินอยู่ระยองและมาเที่ยวงานระยองแฟร์แห่งนี้
ร้านนี้ก็เป็นร้าน นวิดาปลาไข่ญี่ปุ่นนะครับนี่เป็นปลาไข่ญี่ปุ่นนะครับ
การจัดงานระยองแฟร์ก็เพื่อ ส่งเสริม
เกี๊ยวปลา
ผู้ประกอบการอุตสาหกรรม ขนาดเล็กและขนาดกลางนะครับได้มีโอกาสเข้ามาออกบูธ
งานใหญ่มากเลยนะครับท่านผู้ชมนะ
ร้านขายของกันเพื่อ
วันนี้ก็อาจจะเดินไม่ทั่วนะครับก็ให้ดู
ทำให้เศรษฐกิจ เกิดความหมุนเวียน
ประมาณนี้นะครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกท่าน มาเที่ยวงานระยองแฟร์ของเราทั้ง 3วันนะครับมาจับจ่ายใช้สอยกันนอกจากท่านจะมาจับจ่ายใช้สอยแล้วเนี่ยทางทีมงานยังจัดได้มีการจับรางวัลไว้อีกมากมายนะครับ
มีสองฝั่งนะครับเดินเข้ามานะ ร้านนี้นะครับโอ้โหนะครับ
ท่านอย่าลืมเรียกใบเสร็จจากร้านค้าทุกร้านที่ท่านซื้อนะครับก็จะมีคูปองให้เพื่อเอาไปหย่อนในตู้เพื่อจับฉลาก
นี่ ขนมบ้าบิ่นนะ ครับผม อันนี้ร้านนี้ยำยำ ครับผม
ในทุกค่ำคืน ทุกค่ำคืนนะครับจะมีการจับฉลากมีอยู่ปีผมก็ได้เหมือนกัน
ยำยำนะครับ นี่นะครับร้านนี้นะ
ถ้าผมจับฉลากได้แต่ผมไม่ได้มาหรอก
หม้อใหญ่เลยนะครับ
ภรรยาผมมาซื้อยอมไม่รู้ซื้อไปเท่าไหร่ได้มอเตอร์ไซค์1 คัน
กระเพาะปลานะครับหม้อใหญ่เลย
ผมก็เลย บอกว่าผมสละสิทธิ์กันแล้วกัน
ร้านซูชินะครับ
ให้ ท่านผู้มีเกียรติท่านอื่น
คนลุมกันเลยทีเดียวนะครับนี่
ไปก็จับคนอื่นได้ไปต่อนะครับเพราะถือว่าเราเป็นผู้เป็นคณะกรรมการจัดงานด้วยกันเราก็ไม่อยากจะรับมอเตอร์ไซค์กลับไปนะครับเพราะเราที่บ้านเราก็มีมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วนะครับเราก็แบ่งให้คนอื่นไปใช้กันนะครับท่านที่มาเที่ยวอย่าลืมเรียกใบเสร็จนะครับท่านอาจจะโชคดีได้รางวัลกลับไปอีกมากมายก็ได้นะครับก็บัดนี้ได้เวลาสมควรนะครับผมขอเปิดงานระยองแฟร์ครั้งที่3ครั้งที่13ในโอกาสนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
งานใหญ่มากเลยนะครับ เจเป้นหมูพวงแดดเดียว นี่นะครับ สวยเลยครับ ขายยังไงครับเนี่ย นี่นะครับมีราคาบอกครับนี่คือ10 บาทเนี่ย นี่ แจงรอนปลาจัมโบ้นะครับนี่นะครับ
เดี๋ยวเราจะ
ไม้ละ10 บาทนะ
มาร่วมเขาดาวถอยหลังกันหลังจากที่น้องวงโยธวาทิตนะคะ
ครับผม ไม้ใหญ่ๆเลยนะครับ
แวะมาชิมกันได้นะครับ
อันนี้เป็นข้าวหลาม3รสนะครับนี่นะครับ
ขออนุญาตจัดพื้นที่บนเวทีก่อนสักเล็กน้อยค่ะโพเดียมค่ะ
กระบอกใหญ่ๆเลยนะครับ ครับผม
เดี๋ยวให้ทางทีมงานนะคะ
เขาก็จะจัดนี่นะครับตอนนี้ก็มี
ขยับ นำโพเดียมตรงกลางออกนะคะเพื่อที่จะได้เห็นภาพของทุกท่านอย่างชัดเจนและสวยงามที่สุดนะคะสำหรับภาพที่จะเกิด
พิธีเปิดงานอยู่นะครับตอนนี้นะ นี่นะครับงานใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมนะ โอ้ยตัวนี้เป็นเคบับนะครับ
หลังจากนี้ค่ะ ขออนุญาตน้องๆวงโยธวาทิตเล่นเพลงเมื่อสักครู่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
เคบับนะครับ เคบับไก่นะ ใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ วงโยค่ะ
เจเปิ้ลน้ำ ผลไม้ปั่น
ห้า เป็นที่เรียบร้อยค่ะอย่างเป็นทางการค่ะ
พิธีเปิดนะครับท่านผู้ชมนะ ครับพิธีเปิดเป็นทางการนะครับวันนี้นะครับ
ความยิ่งใหญ่และอลังการขึ้นทุกปีทุกปีนะคะณขณะนี้ค่ะขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีนครระยองให้ท่านอยู่บนเวทีก่อนนะคะและขอเรียนเชิญคุณประเสริฐเหล่าการสกุลค่ะให้เกียรติมอบกระเช้าประกาศนียบัตรนะคะและเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เมื่อถ่ายภาพรับมอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ร้านนี้ก็เป็นร้านหมูอบโอ่งนะครับท่านผู้ชมนะ นี่นะครับ
ก็จะเรียนเชิญให้ท่านนายกวรุษสุภโชคชัยให้ท่านได้พักผ่อนก่อนนะคะ
หมูอบโอ่ง นี่นะครับ
และลำดับต่อไปค่ะก็จะ มอบกระเช้านะคะ
ชิ้นใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมนะ
แด่ท่านตามรายชื่อดังต่อไปนี้ขอขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีนครระยองเป็นอย่างสูงขอบพระคุณค่ะ
นี่ทาร์ตไข่นะครับ ร้านนี้ ร้านทาร์ตไข่
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะเอาละค่ะลำดับต่อไปค่ะดิฉันขอเรียนเชิญคุณประเสริฐเหล่าการสกุลนะคะมอบกระเช้าให้กับคุณหนึ่งหัตไทยธรรมพิทักษ์ค่ะผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 9ค่ะ
ร้านนี้เป็นร้าน นกกระทาหมุนนะครับนี่นะครับ นกกระทาหมุนนะครับ สวัสดีครับผม
เรียนเชิญค่ะ
นี่นะครับตัวละ
ท่านเชิญหน้ามาเพื่อรับมอบนะคะ
30บาท 4ตัว 100 บาทนะ
และลำดับต่อไปค่ะดิฉันขอ ให้
ร้านนี้เป็นร้าน
คุณ มนชัย
ฟ้าข้าวกล่องญี่ปุ่น
นะคะคุณมนชัย
นี่นะครับ คนลุมกันเลยทีเดียวครับร้านนี้นะครับ
ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารธุรกิจอุตสาหกรรมและผู้ประกอบการค่ะ
ร้านนี้เป็นร้านแกงป่านะครับ
รับมอบแล้วนะคะ
โอ้ร้านแกงป่านะครับร้านใหญ่เลยนะครับร้านนี้นะ
ขอบคุณมากเป็นอย่างสูง
ร้านแกงป่าผู้ใหญ่นึกนะครับนี่นะครับ
ลำดับต่อไปค่ะ
สวัสดีครับผม
ให้คุณประเสริฐนะคะมอบให้กับคุณทัพทิมกมลมงคลกุลมงคลสุขค่ะขออภัยเหรัญญิกสมาคมส่งเสริมพัฒนาผู้ประกอบการไทย
ของเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะ นี่มีสองฝั่งนะครับมีฝั่งนู้นด้วยนะ
คุณทัพทิมกมลมงคลสุขนะคะเหรัญญิกสมาคมส่งเสริมพัฒนาผู้ประกอบการไทย
นะครับ
ขอบคุณมากเป็นอย่าง
เดี๋ยวเดินดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชมนะ
ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญให้คุณประเสริฐมอบให้กับคุณมาวินผสมทรัพย์นายกสมาคมส่งเสริมพัฒนาผู้ประกอบการไทยจังหวัดชลบุรี
โอ้เกาลักเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมนะมีหลายร้านเลยนะเกาลัก นี่นะครับ เกาลักจากเยาวราชเลยนะ
ลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญให้คุณประเสริฐนะคะมอบกระเช้าให้กับคุณนพดล
คุณย่านมสด นี่ นมสดนะครับ ขายแก้วละ25 บาทนะ
เรียนเชิญนายก
ร้านนี้ร้านเฟรนช์ฟรายชีสนะครับ นี่ครับผม นี่ร้านนี้นะครับ เล็กไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับส้มตำ แซ่บนัวนะครับนี่นะครับ ไก่นะครับน่ากินมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะไก่ตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับ นี่นะครับ ร้านนี้เป็นหมูหันขวัญมุกนะครับนี่นะครับ หมูหันนะครับเดี๋ยวให้ดู ตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับ นี่ หมูหันนะครับ ตัวใหญ่มากเลยนะ ตัวใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมนะ
ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะแล้วขอเชิญท่านพักผ่อนอยู่ด้านล่าง
ครับร้านหมูหันนะครับ
การแสดงในช่วงต่อไปค่ะ
มีเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมนะนี่ครับมีหลายโซนเลยนะครับมีโซนเสื้อผ้าด้วยนะครับมีเสื้อผ้าขายด้วยนะ ใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมนะนี่นะครับ
ให้กับโรงเรียนในเขตเมืองบาทขอเชิญตัวแทนจากโรงเรียนเทศบาลวัด
สังกุยเป็ดย่างนะครับร้านนี้นะครับผม นี่ครับเป็ดนะครับตัวใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมนะ
เทศบาลบ้านปากคลองค่ะ
นี่นะครับ
ค่ะเป็ดเฉยๆ100 200ค่ะ200แถมบะหมี่ให้2กล่อง100แถมให้1กล่อง
โอเคครับ
นะคะโรงเรียนเทศบาลบ้านปากคลองค่ะขึ้นมาก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราไปต่อนะครับไปเรื่อยๆนะครับผม ขนมเบื้องไทยโบราณนะครับแม่บุญชูนะครับนี่นะครับ
ประธานสมาคมส่งเสริมพัฒนาผู้ประกอบการไทยจังหวัดระยองนะคะ
ขนมเบื้องนะครับ ครับผมนี่นะครับ เนื้อย่างโคขุนนะร้านนี้นะครับไม้ละ10 บาทนะครับ
โรงเรียนเทศบาลบ้านปากคลองค่ะขออนุญาตอ่านโรงเรียนต่อไปคือโรงเรียนเทศบาลวัด
นี่ครับเนื้อย่างโคขุนนะครับไม้ละ10 บาท
ค่ะ
ครับผมนี่นะครับ ร้านนี้ก็เป็นซูชิพ่นไฟนะ ครับผมนี่นะครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญโรงเรียนเทศบาลวัดปากน้ำค่ะ
มีหลายอย่างเลยนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปทางนู้นต่อนะครับ
เทศบาลวัดปากน้ำนะคะ
งานใหญ่มากๆเลยนะครับพื้นที่เยอะเลยนะครับท่านผู้ชมนะ
ค่ะ ค่ะ โรงเรียนเทศบาลวัด
โซนนู้นนะครับก็จะเป็นพวกขายเสื้อผ้านะครับหรือว่าของใช้นะครับ ต้นไม้ ของตกแต่งนะครับ เดี๋ยวโซนนี้นะครับเราพา มาดูฝั่งนี้เลยนะครับโซนหลักๆผมจะพาไปโซนอาหารนะครับนี่นะครับ
ค่ะ โรงเรียนต่อไปค่ะโรงเรียนเทศบาลวัดทุ่งมหาชัยชุมพลค่ะ
ข้าวหลามกลุ่มแม่บ้านนะ นี่นะครับนมปั่น นมสดปั่นนะครับนี่อันนี้เป็นน้ำส้มนะ
ขอข้ามก่อนนะคะเป็นโรงเรียนสาธิตเทศบาลนครระยองค่ะวัดตรีรัตนารามค่ะ
ฝั่งนี้นะครับ มีนาทาโกะ นี่ร้านนี้นะครับ ไส้กรอกหมูโคราชนะ
ลำดับต่อไปค่ะโรงเรียนนครระยองวิทยาคมวัดโขดใต้ค่ะ
ใหญ่เลยนะครับนี่นะครับ นี่ มีทั้งเปรี้ยววุ้นเส้นแล้วก็ ไส้อั่วนะครับ นี่นะครับเขาจะอบกันด้านในนะครับ
ไส้กรอกไส้อั่วจ้า
ครับผม
ค่ะถือป้ายค่ะ
นี่มาจากไหนครับเดี๋ยวโคราชเลยใช่ไหมครับ
ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะโรงเรียนเทศบาลวัดลุ่มมหาชัยชุมพลค่ะตัวแทนมาถึงหรือยังคะงั้นขออนุญาตให้
ไส้อั่วโคราชใช่ไหมครับ ครับผม โอเคครับ
โคราชขายค่ะ
มาจากโคราชเลยนะครับผม
เรียนเชิญค่ะ
โคราชขายค่ะ
ครับผม <laughs> นี่นะครับร้านนี้ก็เป็นร้านน้ำส้มนะนี่นะครับ อันนี้เป็นน้ำมะพร้าวนะครับผมนี่นะครับร้านนี้ก็จัดร้านได้สวยงามเลยนะครับท่านผู้ชมนะ
เรียนเชิญค่ะ อ๋องั้นขออนุญาตทีมงานรับป้ายแทนก่อนค่ะ
ของขายเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ข้าวเหนียวมะ
ค่ะทีมงานรับป้ายแทนก่อนนะคะ
ม่วง 5 สีนะนี่นะครับ
แทนตัวแทนค่ะขอบพระคุณค่ะและลำดับต่อไปนะคะเดี๋ยวขอเชิญทุกท่านนะคะขยับเข้ามาแล้วเว้นพื้นที่ไว้หนึ่งท่านเพราะดิฉันจะขอเรียนเชิญให้ท่านนายกวรวิทย์สุภโชคชัย
นี่นะครับ นี่นะครับใครที่ชอบ ของหวานนะครับหวานๆนะมีนะครับ แต่ละ ร้านนะครับก็จะมีป้ายด้านหลังนะครับมีป้ายชัดเจนนะครับสวยงามเลยนะครับ
นายกเทศมนตรีเทศบาลนครระยองให้เกียรติขึ้นสู่บนเวทีเพื่อถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนี้ร่วมกัน
มีราคาบอกนะครับชัดเจนนะครับ ป้าแหม่มผัดไทยโบราณนะครับร้านนี้นะครับผม
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับผม ครับ นี่นะครับนี่กล่องเท่าไหร่ครับ กล่องละ50 บาทนะครับผม แวะมาอุดหนุนได้นะครับร้านนี้นะครับป้าแหม่ม ผัดไทยโบราณนะครับหอยทอดนะ นี่นะครับ ร้านนี้เป็น ร้านหอยทอดผัดไทยนะครับ
เดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันนะคะณขณะนี้ค่ะ
40 บาท นี่ก็เป็นนี่ครับใครที่ชอบของแปลกนะครับ
ทาง
แมลงทอดนะครับ
เป็นตัวแทนในการรับแทนเทศบาลวัดลุ่มมหาชัย
นี่นะครับ ดักแด้
นะคะ
นี่นะครับตัวนี้ขายดีนะครับ ดักแด้นะครับ
เทศบาลวัดลุ่มมหาชัย ในลำดับต่อไปค่ะ
ร้านนี้เป็นร้าน สนันไข่หมึกนะครับนี่นะครับนี่ไข่หมึกนะครับ
ขณะนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ
นี่ขายกล่องยังไงครับผม
ที่ได้ให้เกียรติขึ้นมารับมอบนะคะ
กล่องละ100 นะครับถ้วย 60 บาทโอเคครับ
และก็ขอขอบพระคุณคุณประเสริฐเหล่าการจกุลค่ะนายกสมาคมส่งเสริมพัฒนาผู้ประกอบการไทยจังหวัดระยองที่ได้เป็นผู้มอบในวันนี้ขอขอบพระคุณท่านนายกวรวุฒิสุภัทรโชคชัยค่ะนายกเทศมนตรีนครระยองท่านได้มาเป็นประธานในการกล่าวเปิดงานและก็มารับมอบด้วยนะคะขอบพระคุณมากเป็นอย่างสูงค่ะเอาละค่ะทุกท่านคะณขณะนี้ค่ะเมื่อพิธีการได้เกิดขึ้นแล้วนะคะทุกท่านคะหลายหลายท่านรวมถึงผู้แสดงนั้นเองก็รอคอยนะคะพอมองไปทางด้านข้างเวที
ครับผม ครับ ครับผมเดี๋ยวนี่นะครับร้านนี้ก็เป็นร้าน จิ๊บจิ๊บหม้อแกงนะครับขนม ร้านนี้เป็นขนมนะครับ ร้านขนมร้านใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมนะนี่นะครับ ร้านนี้เป็นร้านบังอิมรอนนะครับ สายใหม่นะครับท่านผู้ชมนะ
ยิ้ม เลยค่ะยิ้มแบบที่มีความสุขที่ได้ส่งให้ทุกท่านขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้นะคะการแสดงในชุดต่อไปค่ะเป็นการแสดงของชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครระยองค่ะกับการแสดงที่มีชื่อชุดว่าชุดคริสต์มาสเริงร่าระบำยอดย่าขาลมหนาวขอเสียงปรบมือค่ะ
นี่นะครับ ชุดเล็ก 40 บาทนะครับ ชุดขายดี3 ชุด100 บาทนะครับ นี่ครับคนมาเยอะแล้วครับตอนนี้นะครับ 1 ปีมีครั้งหนึ่งนะครับงานใหญ่เลยนะครับเป็นงานแฟร์จังหวัดระยองนะครับนี่นะครับของขายเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ใครที่กำลังจะมาเที่ยวนะครับมาทันนะครับ
เป็นชื่อชุดการแสดงที่
วันนี้เป็นวันที่18 นะครับที่
งดงามมากทีเดียวพอเอ่ยชื่อชุดการแสดงแล้วนั้นชุดคริสต์มาสเริงร่าระบำยอดย่าขาลมหนาวว้า
ผมมารีวิวนะครับ งานมีถึงวันที่ 20นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นยำลูกชิ้นปลานะครับ
วขึ้นมาทันทีเชิญทุกท่านติดตามรับชมค่ะ
น้ำจิ้ม ซีฟู้ดเลยนะ ครับผมเจติตีนะครับลูกชิ้นปลาระยองนะครับผม นี่นะครับ สวยมากเลย ร้านนี้เป็น หมูทอดไก่ทอดนะครับคนรุมเลยนะครับท่านผู้ชมนะ เจ๊เพนอ่างทองนะร้านนี้เป็นกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับผม หม้อใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมนะ ราคาก็มี50-80 บาทนะครับผม ร้านนี้เป็นปากเป็ดทอดนะครับผม ครับผมปากเป็ดทอดนะครับ นี่นะครับ ยำก็มีนะครับ ร้านนี้นะครับเป็นร้านนี่นะครับ มาดามแซบนะครับ ใครที่ชอบยำนะครับมีนะครับ นี่นะครับเฮียก้านะครับ ป๊อปคอร์นนะครับ นี่นะครับ3ถุง50 บาทนะครับ ร้านนี้เป็นน้ำพริกนาเดียนะนี่นะครับ โอ้มีหลายอย่างเลยนะครับท่านผู้ชมนะ
รับอะไรดีคะเลือกเลยค่ะ
ครับผมนี่มีหลายอย่างเลยนะครับนี่1อย่าง40 3อย่าง100นะครับนี่นะครับ
3 อย่าง 100เลยค่ะ
นี่เป็นตัวอย่างที่เขาให้ดูนะครับ เผาตัวใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมนะ300 บาทนะนี่นะครับ เขาจะเผากันอยู่ด้านหลังนะ นี่นะครับ ร้าน โอ้ร้านใหญ่เลยครับร้านนี้นะ ผู้ใหญ่
ชิมกันก่อนเลยจ้า
หน่องทะเลไทยนะนี่นะครับ นี่ร้านนี้ก็เป็นราชาน้ำพริกนะครับ
ทุกอย่างนะครับ ชิมเพื่อเป็นกระบอกเสียงหน่อยครับหัวหน้าครับ
สวัสดีครับผม ครับผมนี่คือร้านอะไรนะครับ
ราชาน้ำพริกสาขาภาคตะวันออก
สาขาภาคตะวันออกนะครับตัวนี้เป็นอะไรครับที่ให้ผมชิมอยู่เนี่ย
ครับ น้ำพริกปลาดุกฟูผัดขิงนะครับอาหาร Top Brand Award เป็นอาหารระดับ้ประเทศนะครับ
ครับผม โอ นี่นะครับนี่นะครับมีถ้วยรางวัลการันตีด้วยนะ
นะของเรามีทั้งหมด 6เมนูดังๆเลยนะครับวันนี้นะครับ
ครับผมเดี๋ยวผมชิมตัวนี้ให้ดูนะ
ลองดูก่อนครับเมนูอเจ้าครับ
ตัวนี้เป็นอะไรนะครับพี่
น้ำพริกปลาดุกฟูผัดขิงนะครับต้นตำรับของเราเลยนะครับอาหาร
น้ำ ครับผมนี่ครับ
ที่อร่อย
ร้านนี้การันตีด้วย
จาก Top Brand Award นะครับครัวคุณต๋อยนะครับ
ครับผม นี่นะครับพวกคุณต่อยนะครับผมเดี๋ยวชิมให้ดูครับผม
เมนูต่อไปครับเมนูปลาสลิดผัดขี้เมาสำหรับคนชอบทานเผ็ดช้อนใช้แล้วทิ้งใส่ถุงได้เลยครับ
ครับผม
มีโปรตีนสูงมากนะครับไม่มีไขมันชนิด LDL นะครับเป็นชนิด HDL เท่านั้นนะครับน้องไม่เป็นไรค่ะน้องหยิบขึ้นไปวางไว้อย่างเดียวไม่เป็นไรลูก
ครับผม อร่อยเลยพี่เยี่ยมเลยครับ
นะฮะ แล้วก็
ครับผมการันตีด้วยรางวัล
เมนูใหม่ล่าสุดนะครับเมนูใหม่ล่าสุด ปลาย่างไฟซีผัดพริกเผาครับ สุดฮอตฮิตนะ hot new เลยนะครับตัวนี้นะครับ
ครับผมปลาย่างปลาอินทรีผัดพริกเผานะสูตรยอดฮิตเลยนะครับเมนูใหม่นะ
เรียนเชิญนะครับเข้าสู่ระบบของ
ของร้านนะครับ เดี๋ยวชิมให้ดูนะ
ได้สลิดเนาะ แมงดาเคยกินไหมอ่ะ แมงดาก็อร่อย
อร่อยนะครับ
ลองนะ แมงดาก็ได้ เคยกินอยู่แล้วได้เอาตักแมงดาให้หัวหน้าหน่อย
โอเคครับเดี๋ยวเราดูต่อ
ปลาทูแมงดาครับ
เอาต่อนะขอบคุณครับผม
วันนี้ใครไลค์นะครับว่าน้ำพริกของเราอร่อยที่สุดยอดไลค์50รับน้ำพริกฟรี1กระปุกทันที
นี่ครับ อร่อยจริงครับอร่อยจริงครับ
นะฮะ
อันนี้คือแมงดาเนาะ
ใช่
ครับผม นี่ครับ ชิมได้นะครับเนี่ย ขายกระปุกยังไงครับพี่
จาก150 บาทลดเหลือเพียง100 บาทจำกัดสิทธิ์ครอบครัวแล้วไม่เกิน5กระปุกเมื่อซื้อครบ5แถมให้1ฟรีทันที
ครับผม ครับผม นี่นะครับร้านนี้นะครับราชาน้ำพริกนะครับขายดีมากเลยนะครับ
กระดูก
สาขาภาคตะวันออกนะครับ
ข้อได้นะคะ
ร้านนี้ก็ลูกชิ้นหมู ปิ้งนายพลนะครับ นี่นะครับ ร้านนี้เป็นร้าน อร่อยสุโขทัยนะครับ นี่นะครับเป็นร้านขายยำนะครับ ยำแหนมสดยำแหนมคลุกนะครับนี่นะครับ โอเคนะครับ ตะลอนถ่ายคลิปนะครับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับมาเที่ยวนะครับนี่นะครับงาน กินช้อปเที่ยวนะครับ18-20นะครับธันวา ปี63นะครับ1ปีมีครั้งหนึ่งนะครับ มีของกินเยอะแยะมากมายนะครับก็มาเดินมาเที่ยวช็อปได้นะครับ คลิปนี้ตะลอนถ่ายคลิปก็ขอตัวลาไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับอย่าลืมครับฝากกดติดตามช่องตะลอนถ่ายคลิปด้วยนะครับผม